สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาเจอกับหญิงนะคะแล้วก็ร้าน สิบเก้า โพธิ์ศรีทองอีกเช่นเคยนะคะคุณลูกค้าวันนี้นะคะหญิงจะพาไปชมกับรถยนต์ Honda Civic คันนี้เลยนะคะคันนี้เนี่ยเป็นปีจดทะเบียนปี สองพันสิบสี่ นั่นเองนะคะคุณลูกค้าและคันนี้นะคะก็คือเป็นเครื่อง หนึ่งจุดแปด อี แล้วนะคะเดี๋ยวเราไปชมกันก่อนว่ารถคันนี้จะสวยขนาดไหนนะคะ ซึ่งคันนี้นะคะต้องแจ้งเลยว่าคุณลูกค้าที่เครดิตดีเนี่ยสามารถฟรีดาวน์ได้นะคะแล้วก็จะผ่อนอยู่เพียงแค่ประมาณ เจ็ดพัน กว่าบาทนะคะที่สำคัญคันนี้เนี่ยคุณลูกค้าที่สนใจสามารถขอรับตัวดอกเบี้ยพิเศษได้ด้วยนะคะก็คือ สี่ ปีเนี่ย สองจุดเจ็ดเก้า ห้า ปี สองจุดเก้าเก้า แล้วก็ หก ปีเป็น สามจุดแปดเก้า นะคะเดี๋ยวเราไปฟังรายละเอียดก่อนที่จะไปฟังรายละเอียดเราไปชมความสวยของรถยนต์คันนี้กันก่อนเลยค่ะตามหญิงมาเลยค่ะคันนี้นะคะก็เป็นตัวโฉมตัวนี้เลยนะคะเป็นสีขาวนะคะซึ่งสีขาวเนี่ยก็เป็นสียอดนิยมอยู่แล้วเนาะ รถคันนี้นะคะมีประวัติเช็คศูนย์ตลอดนะคะคุณลูกค้า ตัวแม็กและยางก็จะเป็นตัวนี้เลยนะคะ อ่านี่เลยค่ะ คันนี้มีประวัติเช็คศูนย์ตลอดนะคะเป็นรถบ้านมือเดียวนั่นเองนะคะ ภายในเนี่ยหรูหราด้วยตัวเบาะสีเบจนั่นเองนะคะอ่าเดี๋ยวคันนี้นะคะ ด้วยความที่เขาเป็นตัว E เนี่ยไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัว Airbag นะคะ Airbag ก็จะมาครบแล้วนะคะ Airbag คู่หน้านะนี่เลยแล้วก็เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันแล้วนะคะ อ่าพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันครบหมดแล้วนะคะสามารถกดรับโทรศัพท์ต่างๆได้หมดเลยนะคะนี่เลยค่ะ อ่าแล้วก็ตัวนี้เลยนะคะนี่เลยตัวส่วนของตัวหน้าจอวิทยุนะคะ แล้วก็คันนี้นะคะต้องแจ้งว่าเลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่น นะคะเดี๋ยวหญิงขออนุญาตให้ดูมีประวัติเช็คศูนย์ตลอดเลยนะคะนี่เลยเลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่น นะคะมีประวัติเช็คศูนย์ตลอดเลยนะคะภายในตัวรถเนี่ยออปชั่นก็ครบหมดแล้วนะคะคันนี้เป็นรถบ้านมือเดียวเลยนะคะคุณลูกค้าภายในห้องโดยสารเนี่ยก็มีที่เก็บของค่อนข้างเยอะเลยนะคะอ่าเดี๋ยวเราไปชมในส่วนของ ตัว ประวัติกันเล็กน้อยเนาะเดี๋ยวเรามาชมพร้อมกันเลยว่ารถคันนี้มีเอกสารอะไรให้กับเราบ้างนะคะ เดี๋ยวรอสักครู่นะคะก็คือคันนี้นะ เดี๋ยวต้องแจ้งก่อนว่าเดี๋ยวหญิงขอดูประกันให้ก่อนนะคะว่าคันนี้เนี่ยประกันนะคะก็คือจะหมดปีนี้เดือนแปดนั่นเองนะคะนี่เลย ถ้าคุณลูกค้าที่ซื้อสดเนี่ยก็สามารถใช้ฉบับนี้ตัวต่อได้เลยนะคะแต่ว่าถ้าเป็นคุณลูกค้าที่ซื้อผ่านไฟแนนซ์เนี่ยก็คือต้องมีทำประกันใหม่เนาะ อ่าแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูเอกสารประจำตัวรถกันนะคะมาดูพร้อมกันเลยว่าคันนี้มีเอกสารอะไรกันมาบ้าง อ่าเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะคะ นี่เลย เอกสารก็มาครบหมดแล้วนะคะ มีประวัติเข้าศูนย์ตลอดเลยนะคะ นี่เลยค่ะ สมุดรับประกันของเรานั่นเองนะคะ อ่าเดี๋ยวหญิงให้ดูเบื้องต้นนะคะ ก็นี่ก็จะเป็นระยะการเข้าศูนย์ต่างๆนะคะ ดูแลผ่านศูนย์ตลอดเลยนะคะ มีอะไรเนี่ยประวัติก็จะขึ้นที่ศูนย์อยู่แล้วนะคะ นี่เลยค่ะ เดี๋ยวเราไปชมภายในด้านหลังกันนะคะ ว่ารถคันนี้สภาพจะสวยขนาดไหนเนาะ คันนี้เป็นรถบ้านมือเดียวนะคะ คุณลูกค้า มีประวัติเช็คศูนย์ตลอดเลยนะคะ นี่เลยค่ะ เป็นสียอดนิยมนะคะ ก็คือสีขาวนั่นเองนะคะ ภายในเนี่ยเบาะก็จะสวยแบบนี้เลยนะคะ ภายในห้องโดยสาร Civic เนี่ยก็จะค่อนข้างกว้างอยู่แล้วเนาะ แล้วก็จะมีที่วางแขนตรงนี้เป็นสามารถแบบวางแก้วต่างๆได้นะคะ นี่เลย แล้วก็มีช่องเก็บของเป็นหนังด้านหลังตรงนี้ด้วยนะคะ เป็นรถใช้ในเมืองและนอกเมืองที่ถือว่าโอเคเลยนะ เพราะว่าตัวรถเองเนี่ยเครื่อง หนึ่งจุดแปด เนี่ยก็เพียงพอแล้วนะคะสำหรับการที่เราเดินทางออกต่างจังหวัดได้ หรือวิ่งในเมืองก็ไม่กินน้ำมันนะคะ ภายตอนหลังเนี่ยก็จะมีเป็นถาดวางของมาให้แล้วด้วยนะคะ ในส่วนของตัวยางอะไหล่ก็อยู่ครบนะคะ อุปกรณ์ของตัวใช้ที่มากับตัวรถเนี่ยก็อยู่ครบหมดนะคะคุณลูกค้ารถคันนี้นะคะ ไม่เคยมีการชนหนักพลิกคว่ำหรือจมน้ำใดๆนะคะ และที่สำคัญนะคะ คุณลูกค้าคันนี้เนี่ยหญิงการันตีในเรื่องของไมล์แท้ให้ด้วยนะคะ นี่เลยค่ะ สภาพก็จะได้สวยๆแบบนี้เลยนะคะ อ่า เราชมความสวยของตัวรถกันไปแล้ว เดี๋ยวก่อนนี้เดี๋ยวหญิงจะพาชมห้องเครื่องอีกสักนิดนึงก่อนดีกว่าเนาะและเดี๋ยวก็จะมาแจ้งราคาพิเศษกันนะคะ คุณลูกค้า อ่าเดี๋ยวเรามาชมในส่วนของตัวห้องเครื่องยนต์กันว่าห้องเครื่องยนต์เนี่ยจะสวยประมาณไหนนะคะ นี่เลย อ่านี่เลยนะคะ ก็คือรถตัวเครื่องเนี่ยไม่เคยมีการลอยโดนไขใดๆนะคะ นี่เลยค่ะ ตัวเครื่องเนี่ยก็จะค่อนข้างสวยอยู่นะคะ นี่เลย รอยจุดต่างๆเนี่ยไม่เคยมีการลอยโดนไขนะคะ นี่ เป็นรถบ้านมือเดียวนะคะอ่าเราชมห้องเครื่องกันไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาฟังในส่วนของตัวราคาพิเศษกันนะคะ คุณลูกค้า คันนี้นะคะ ราคาปกติเนี่ยหญิงตั้งอยู่ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน นะคะ คุณลูกค้า แต่ว่าวันนี้คุณลูกค้าของหญิงที่มาจากคลิปของหญิงนะคะ หญิงเน็ตราคาลงไปให้เลยนะคะ เหลือเพียง สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ คุณลูกค้า ซึ่งในราคาที่ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเนี่ยผ่อนอยู่ที่ เจ็ดสิบสอง งวดเนี่ยก็คือจะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดพัน กว่าบาทนะคะ และ เจ็ดสิบสอง งวดอันนี้นะคะ หญิงก็คิดคำนวณจากตัวดอกเบี้ยพิเศษให้ด้วยนะ ดอกเบี้ยพิเศษเพียง สาม จุดแปดเก้า เท่านั้นนะคะ คุณลูกค้าก็จะได้รถยนต์สวยๆแบบนี้ไปใช้ขับ ดูแลรักษาง่าย อะไหล่หาง่าย รถมีประวัติเช็คศูนย์ตลอดนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเอาไปใช้ต่อเนี่ยหายห่วงเลยค่ะ นอกจากประหยัดด้วยนะคะ แล้วก็ผ่อนไม่ผ่อนไม่หนักเลยเนาะ ผ่อนสบายๆนะคะ ก็เอาไปใช้วิ่งต่างจังหวัดก็ได้วิ่งในเมืองก็ได้นะคะ คุณลูกค้า อย่าลืมนะคะ นึกถึงรถสวยสภาพดีไม่มีย้อมแมวนะคะ ต้องที่นี่เลยนะคะ ร้าน สิบเก้า โพธิ์ศรีทองของเรานั่นเองนะคะ คุณลูกค้า แล้วก็ใครที่ชอบชมรถยนต์สวยๆแบบนี้นะคะ ต้องอย่าลืมกดไลค์ให้หญิงนะคะ กดแชร์ แล้วก็กดติดตาม กด subscribe เป็นกำลังใจให้หญิงด้วยนะคะ หญิงจะได้พาชมรถยนต์สวยๆแบบนี้เรื่อยๆเลยนะคะ คุณลูกค้า และสิ่งสุดท้ายก่อนที่จะจากลากันไปนะคะ อย่าลืมนะคะ คุณลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดไม่ว่าจะอยู่ส่วนไหนของประเทศไทยนะคะ ก็สามารถซื้อรถกับที่ร้าน สิบเก้า โพธิ์ศรีทองของเราได้เช่นเดิมนะคะ ส่วนรายละเอียดและเงื่อนไขเนี่ยสามารถโทรเข้ามาสอบถามได้เลยนะคะ คุณลูกค้า วันนี้เนี่ยหญิงต้องไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่ครั้งหน้านะ บ๊ายบาย